สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิดารูปงาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญฤดี สมรูป สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนงนภัสสีเขียว
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธิติสุดาบุญมั่น
สวัสดีครับ ผมนายสิทธิชัย สิงห์จุ้ยครับ
ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันในหัวข้อเรื่องนมสดสตรอเบอรี่ เดี๋ยวเราไปฟังความเป็นมากันเลยค่ะ
ความเป็นมาจุดเริ่มต้นและจุดประสงค์ที่พวกเราเลือกมาทำนมสดสตรอเบอรี่นะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อน และเคยและเป็นเครื่องดื่มที่น่าสนใจค่ะ แต่ก่อนเคยกินตามท้องตลาดบางเจ้าก็ถูกปากและไม่ถูกปาก เลยอยากกำหนดปริมาณและปรับสูตรให้เข้ากับตัวเองค่ะ
ค่ะ ประโยชน์จากนมสดสตรอเบอรี่นะคะ สามารถดับกระหายในช่วงฤดูร้อนได้นะคะ เช่นตอนนี้ค่ะร้อนมาก และอีกหนึ่งข้อที่สำคัญเลยนะคะก็คือ ช่วยตอบสนองความต้องการของวัยรุ่นนะคะ เพราะว่าวัยรุ่นสมัยนี้นะคะ ชอบกินอะไรที่หวานๆนะคะ อย่างเช่นนมสดสตรอเบอรี่ของเรานะคะ ก็ตอบสนองได้ดีมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ